คุณผู้ชมครับ โชคดีนะครับ กำลังด้นสดปลาอยู่เลย แอบมาเจอของดีครับ ปูเกาะกันอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะด้นเข้าไปใกล้ๆจะวิ่งหนีหรือเปล่า กำลังเกาะกันอยู่เลย นี่นะ เกาะกันนิ่งครับยังหารูอยู่ไม่ได้ครับ สงสัยมันรอน้ำขึ้นมานะ นี่เกาะกันจริงๆนะ นะครับ อย่างนี้ได้หานะครับ เยี่ยมเลย มีรูครับ โอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ สูงไปใต้เพิกเลย นี่ นี่ครับ โอ้ย ใต้เพิกอย่างนี้มีเฮครับ กว้างอยู่เดี๋ยวนะ ลองขอแย่ดูก่อน หาทางจะได้ลุ้นครับ กว้างเลย โอ้ ได้ลุ้นครับ โอ้ บีบครับบีบ โอ้โหมันออกแล้ว มันออกครับหันมาแล้ว หันมา หันมาหันมา มา อีกตรงนี้ มันคานออกมาเลย ไปออกเต็มที่แล้ว แหมออกยากเหลือเกิน สงสัยปูคู่ครับ โอ้ย ฟังทีครับ โอ้ออกตัวครับ อืม ตัวไม่โตครับตัวนี้ นี่นะครับ ออกมาหนึ่งตัวครับกระเทย ลองดูอีกทีครับยังอยู่หรือเปล่า เทคก่อน ผมว่ามีสองตัวแน่เลย ออกยากเหลือเกิน วางมาลุยมั้ง เพดานครับ หนีบครับหนีบ อ๋อ อ๋อครับอ๋อ อ๋อขาแล้วขาแล้ว ขาแล้วเห็นไหมไม้กระดกครับคานออกมา เห็นไหมครับ คานมาแล้ว คานออกมาหรือเปล่า ออกไหม ไม่ออกเลย ออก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  ไม่ออกนะ มันลึกครับเล่นยาก ไม่นึกว่าออกมาไม่ออกนะ ออกนี่ครับออกนี่ ออกแล้วออกแล้ว ตัวออกนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ออกตรงนี้เลย ไหลมันไง โอ้ ตกซะด้วย โอ้นี่ครับออกตะลิงนี่ นี่ครับ ออกหรือเปล่า ออกมาสอบนี้แล้วมันคัน ออกครับ โอ้จับแล้ว โอ้ย นี่ครับ โอ้ยจับตัวได้แล้ว โอ้ย โกงครับ หนีบครับหนีบ หนีบรามกลาง เอารามกลางเลยครับโอ้โหตัวนี้ สุดยอดครับ สามสี่ขีด แน่ๆนะครับ เล่นตั้งนาน ไม่ล้างครับตัวนี้ โอ้ยคุ้มเหนื่อยครับ ตัวเดียวสองตัวครับประเดิมรูแรก สุดยอดจริงๆครับ เจอร่องรอยของรูเก่าของคนอื่นหนึ่งรูครับ แต่รู้สึกว่าจะเก่ามานานแล้วครับ อืมครับช่องเข้า เคยผ่านการเจาะมาแล้วหนึ่งครั้งนี่ฮะ ลองเช็คเลย รูกว้างแล้วแหละรูเกลี้ยงเหมือนเดิมนะ แหมไม่ถึงครับ ไปออกก่อนครับ เช็ครูไปทางไหน นี่ครับเจาะเลย เห็นว่าฝนมันเพิ่งตกไปนะครับ มันอาจจะไม่ ทิ้งร่องรอยไว้ให้เยอะ เราต้องเสี่ยงขุดดู อะไรก็เกิดขึ้นได้ มีตัวหรือเปล่า เจาะถึงผนังรูแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ขอเช็คดูก่อน มาลึกจัดจะมีตัวไหม โอ้โห มีตัวครับ เอ๊ะเสียงนี้ ตัวไม่เล็กแน่ครับ มันจะอยู่บนเพดานเลย แป๊บนึงครับ ลองจกดูก่อนใช้มือจกก่อน นี่ไง อ๋อ ติดทางนู้นอีกครับ โอ้ย ยากเย็นจริงๆครับแต่ตัว อืมนี่ครับ ออกแล้ว ออกไหม ออกไม่ออก โอ้โห ไอออกไม่ออก รูนกว้าง ออกไหม สุดติ่งนี่ครับ โอ้มันลึก ออกไหมตาก็ ไปไหนเนี่ย โอ้ยนี่ไง ชนมือ ลงทางนี้มันก็ดีทางนู้น ออกแล้วครับ โอ้ย ผมออกไปแล้วนะไม่มีแล้วเนี่ยออกไหมปักบัว ออกไหม ออกยัง ไปไปไล่แม่งออกปากรูเลย โอ้ยโอ้ย เหมือนกันทุกคน เฮ้ยให้ออกไม่ออก อือออกแล้วอ๋อ โอ้ย สงสัยมีสองตัวแน่เป็นอย่างนี้ไม่ให้ออกไม่ออกแล้วติดลากนี่ ออกไหม ออกเถอะ ออกเถอะ จับก็จับไม่ได้ ไม่ ไม่ออกครับดื้อครับ อืม อือหือ ไม่ออกไม่ออก แย่ครับแย่ดันออก ออกไปเถอะ ออกยัง โอ้ย แล้วแล้ว มันไม่ออกมันหมด ออกสิ อย่างนี้เสร็จโจร เดิมครับ ติดติดลากครับติดลาก อือหือ จึงไม่มาครับ โอ้ย ไปนี้หลายร้อยอีกแล้วครับผม นี่ครับ ทุ่มเทคุ้มค่าจริงๆครับรูนี้ เป็นเงินครับผม เดี๋ยวลองเช็คก้นรูอีกทีว่ามีหรือไม่มี ขอเช็คดูอีกทีครับเพื่อความชัวร์ ช่วงนี้มันช่วงปูคู่นะจับคู่กัน มีแล้วเสียดายมันหมุนฟ้าไปกิน โอเคครับ ไม่มีครับมีตัวเดียว ไซส์อย่างนี้เลยครับ เงินนะครับไซส์นี้ รายได้พิเศษไปต่อครับ รูนี้ช่องเข้าสามทางนะครับคุณผู้ชม นี่ครับช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ อีกช่องนึง ผมลองใช้มือเจาะฝั่งนี้ไปแล้วครับ แล้วมาเจาะดักหน้าหนึ่งเจาะครับ เห็นว่ามันเคยเคยขุดไปแล้วครับรูนี้ ไม่คิดว่าจะขุดต่อ ลึกและยาวขนาดนี้นะ นี่นะครับขุดไปทางนี้แล้ว อุ้ย เจอตัวครับ อืม อืม โตหรือเปล่าไม่รู้ แต่กว้างโคตรครับ ไหนนี่ ฟังจากเสียงฮะ โตหรือเปล่า หนูเก่าเล่าใหม่ครับอันนี้ มันไปแบบสโลว์อีกแล้ว มันกว้างนะ อืม ไม่ถึงนะ นอนครับ โอ้ย ดุครับดุ ไปแตะกรามพอดีเลย เข้ามือครับเข้ามือ โอ้ยเข้ามือทั้งสองกามเลยครับ มาแล้วครับ มาดีจริงๆวิ่งเข้ามือ นี่ครับผม มาแล้ว โอ้ยไซส์ใช้ได้นะครับ ไซส์นี้เป็นเงินครับ โอ้ดำแท้ด้วย ดำแท้หรือม่วง มาโชว์ตัวหน่อย ดูกว้างขนาดนี้สองตัวหรือเปล่า โอ้ย ม่วงครับแหมสีสนิทดีเหลือเกินนึกว่าดำแท้หูม่วงเอง เดี๋ยวเช็คทิ้งครับ เยี่ยมครับ เจอร่องรอยอีกหนึ่งรูแล้วครับนี่นะครับช่องเขามัน เอาตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าใหญ่อยู่ ผมเจาะ ดักหน้าไปหน่อยนะครับ น่าจะมีตัว รู้ไม่ลึกนะครับ ขอแย่ก่อน สวนรูแล้วมั้ง อ้าวสวนรูจริงนะครับ ไปทางนู้นนะครับ โอเคครับเย่ออกหมูหมูครับระวังระวังครับ ระวังจะไปหนีบตากล้องนะฮะ ตัวนางสวยใช้ได้ครับผม แม่ เสร็จโจร ออกหมูหมูอย่างนี้ก็เสร็จโจรครับ โอเคครับรุ่นนี้รุ่นกามคมครับ โอเคครับผ่านครับ ไปรูต่อไปดีกว่าครับรูนี้กินหมู เจออีกแล้วครับคุณผู้ชม รูนี้มีร่องรอยของการจิก ของขามด้วยนะครับปากรู นี่ครับ เจาะเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เจาะดูปากรูหน่อยไปทางไหน ถึงรูเลยครับ ปากใช้ได้ ถือว่าผ่านครับรูนี้ จะขอดูตัวก่อน โอ้ยอยู่ลึกไหม ลงถึงตัวแล้วครับ ขอกำหน่อย ตัวนี้อยู่ไม่ลึกเลย โอ้ดินนิดนิดนิดนึง มันขับรูครับ ลงขาชี้เลย เหรียญมันหนึบครับผม ขอรวบกล้ามก่อน โอเคครับรวบได้แล้ว พอดีมือเลย โอ้ย มาแล้วครับ ทำอย่างไม่ชิดโอ้ยเขากระแทกหอยนางรมครับ โอ้ย นะครับ ขอดู ความสง่างามหน่อยครับผม นี่นะครับหูม่วงครับ ไซส์สวยๆครับตัวนี้ก็คงจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับของวันนี้ หิวข้าวแล้วครับไม่ไหว ถ้าใครชอบการลงปูแบบ free styles พรานเดี่ยว ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ